สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ
เอาละครับกลับมาในช่วง Sexy Bitchy นะครับเรามาหักหลังผู้ชายกันดีกว่าเมื่อเบรกที่แล้วเราเกริ่นเอาไว้นะว่าน้องเนี่ยคือมีแฟนที่เคยคบมานานถึงเจ็ดปี
ครับ
เออแล้วก็บอกว่าแฟนเนี่ยสามารถ featuring ได้ด้วยทุกวันตลอด
ใช่
ใช่
เจ็ดปีอันนี้เรื่องเรื่องจริงปะเนี่ย
เจ๋งมากอ่ะ
จริงสิพี่
สามร้อยหกสิบห้าวันมี สามร้อยหกสิบห้าวันนี้เลยเหรอ
อืมมันก็เว้นให้หนูบ้างสามร้อยหกสิบห้าวันเว้นประมาณห้าหกวันเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
มาประจำเดือนยังไม่เว้นเลย
โอ้โห อายุอายุนี่เป็นเด็กๆหรือว่า
ช่วงวัยรุ่น ช่วงสู่วัยรุ่นสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ คบไปจนถึงยี่สิบห้า
ช่วงเนี้ย ใช่
เหรอ
ก็มีทุกวัน
แล้วทำไมถึงคบอ่ะ คบนานขนาดเนี้ยทำไมถึงคบเขามีอะไรดี
เออ
แข็งทุกวันอย่างนี้เหรอหรือไง
มันก็ต้องมีดีบ้างนะ
อื
เอ
ม่
อความดีของผู้ชายที่เราว่าดีอ่ะคืออะไรที่เขาควรจะมีอ่ะผู้ชายสักคนหนึ่งอ่ะเผื่อแบบคนที่ดูอยู่เขาอยากจะจีบเราอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเขาสมควรไหม
เอาใจเก่งหนูเป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนงี่เง่าอะไรเงี้ยคือต้องยอมรับอารมณ์หนูให้ได้
เออเออเออ โอ้โห
โอ้โหแล้วจะรู้ไหมเนี่ยอารมณ์ไหนมันมา
พูดเหมือนเป็นเจ้าโลกพูดเหมือนเป็นเจ้าโลก
เออ
จะผิดจะถูกคือหนูต้องถูกอยู่เสมอ
เออ นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
สามร้อยหกสิบห้าวันที่บอกว่ามีกันทุกวันเนี่ย เคยเบื่อบ้างไหม
เบื่อพี่เบื่อไงถึงเลิก
เหรอผู้หญิงบางคนเขาก็ต้องการผู้ชายแบบนี้นะเอาทุกวัน
เออ
แต่หนูเบื่อ
มันทำให้เรา เสพติดเซ็กไหมแบบเนี้ย
ไม่นะสำหรับตัวหนูแต่ถามว่าช่วงแรกๆชอบไหมชอบแต่พอหลังๆแล้วคือแบบ
เออเออ
เบื่อ
รู้สึกแบบเอ้ยมันเป็นอะไรของมึงเนี่ยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
มันเป็นโรคที่แบบกูเหนื่อยมึงยังต้องเอากูเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เขาอะเคยไหม
เคยมันเคยรักหลับหนูอ่ะ
ลักหลับด้วยโอ้โห
อืม
แล้วทำไงอ่ะคือเราก็หลับไปเลยเหรอ
ก็หลับ
แล้วรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เช้ามาคือแบบ มันถามว่ารู้สึกอะไรไหม ก็ไม่รู้สึกอะไรมันก็บอกมันเอาหนู
จริงเหรอมีผู้หญิงหลับไปแล้วได้แบบ
เพลิน
มันเหนื่อยไงพี่
นี้ได้ด้วยเหรอ
ๆเขา
ทำงานเหนื่อย
เขาทุกวันไง
อ๋อ
ทำจนแบบเหมือนแปรงฟันไปแล้วอ่ะ
ครับ <laughs> โอ้เห็นภาพเลยวะ
เออชิน
แปลงมันอย่างนี้
ชินแล้วอ่ะ เอาเหรอ
เออ โห
เลิกกันไปนานยัง
สุดยอด
นานแล้วพี่
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณ สี่ห้าปีสี่ปีได้
อืม
เลิกกันทำไม
เบื่อ
อาเบื่อเนี่ยก็คือส่วนเบื่อแต่ทำไมยังไง
เออ
ก็
เลิกกันตรงไหนยังไง
นิสัยนิสัยด้วย
เขามีคนอื่นไหม
ไม่มี
มันยิงกระสุนใส่เราหมดไม่มีกระสุนไปยิงที่อื่นแล้วแน่นอน
ยิงทุกวัน
เออ
เป้านิ่งเป้านิ่ง
คนที่มีอาการแบบนี้ผมอยากรู้มากเลยเขาเป็นคนยังไงแฟนเก่าเราเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆมี
มี มีเพื่อนไหม เป็นเป็นไงแบดบอยหรือเป็นเรียบร้อยหรือ
เข้ากับคนได้ง่ายนะเขาพูดกับคนได้ง่าย
อ้วนไหมหรือผอม
ไม่สุขหุ่นประมาณพี่
อ๋อแบบแซบๆแบบว่ากำ
อืม
แหมหุ่นประมาณพี่แซ่บเลยเว้ย
กล้าม เออคือมีกำกล้ามมีกำกล้าม อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้ว แล้วตอนตอนเลิกกันเสียใจไหมกับคนเนี้ย
เสียใจพักหนึ่งเพราะว่า
เขาให้เงินเราไปทำ repair ไหมตอนเลิก
หนูใช้ขมิบเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อขมิบก้น
เออ
ปกติ
ได้อยู่มันสถานไปถึงข้างหน้า
อ๋อ
เออเลิกกันทำไมอ่ะใครบอกเลิกใครดีวะ
หนูคือมาทำงานที่กรุงเทพหนูไม่กลับไปเลย
เออ
ก็บอกมันว่าห่างกันสักพัก
อ๋อคือตอนนั้นอยู่ต่าง
หนูก็ยาว
อ๋ออยู่ต่างจังหวัด
จังหวัด
ใช่
อ๋อแล้วเป็นคนเป็นคนที่ไหนฮะอำ
หนูเป็นคนแปดริ้ว
แปดริ้วอ๋อ
ฉะเชิงเทรา
ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
แต่จริงๆเขามาหาได้เหมือนกันนะ
โอ้สงสารน้องคนนั้นนะแล้วเอาไปทุกวันนี้ไปลงกับใครที่ไหนยังไง
ครับผมตอนนี้ลงดินครับ
ฮะ
ลงลงดินปลูก
ลงไหนเนี่ยต้นไม้เหรอต้นไม้
ปลูก ปลูกมันปลูกมันเลยทิ่มดิน
<laughs> โอ้โห ปลูกปลูกต้นไผ่แล้วเจาะรูอยู่บ้าน
ทุกวันอ่ะโอ้โหนับถือจริงๆอ่ะ
เออเก่งชิบหาย
อยากเอามาเป็นพรีเซนเตอร์ pop-up ให้พี่เลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
ทำยังไงวะ นะ
เออสุดยอดจริงๆอ่ะนี่คนคนนี้คบเป็นคนที่เท่าไหร่ครับคนแรก
เออ
คนแรกค่ะ
ไอเจ็ดปีเนี่ย
คนแรกในชีวิตเลยคบคนนี้ยาวมาเจ็ดปี
ใช่
เอาซะเบิร์นเชีย
ครับผม
ครับ
หลังจากนั้นเราเปลี่ยนแนวเจอคนใหม่คนที่สองเป็นใครครับ
แนวไหนแนวไหน
เออ คล้ายๆกัน
หื่นหื่นเหมือนกัน
แต่หนูก็แปลกนะเจอแบบเนี้ยเจอแม่ง หมดเลยแบบเนี้ย
เจอแต่หื่นหื่น
เอาเก่งหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
ขายของเล
ขายของขายของ
ยขายของใหญ่เว้ยเออ
ไปเจอที่ไหนดีกว่าไปจับไปจับจั่วมาจากไหน
เออเจอที่ไหน
ตอนนั้น ทำงานในเซเว่นค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเราเหรอ
ใช่ใช่
เราอยู่เซเว่
เฮ้ยจริงเหรอเซเว่
<laughs> อยู่เซเว่น
นอ่า
นไหนอะ
เซเว่นแถวบ้านตอนนั้นยังน้ำท่วมรังสิตคือไม่มีงานทำทำชั่วคราว
อ่าอ่า อ่า อ่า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 แล้วแล้วน้องเขา
อ๋อ
ยังไงผู้ชายเขามาจากไหนเป็นลูกค้า
เข้าไป ใช่ลูกค้า
อ๋อ
อ๋อเหรอแล้วก็มาจีบเราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หนูจีบเขา
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ เอ้ยแล้วจีบไงอ่ะ
จีบเปาไหมคะไม่เอาจีบหนูไหมล่ะเออ
ก็เซลเซลหยอดหยอดๆนะแล้วแบบ
<laughs>
เหมือนจะขอเบอร์เขาแต่เขาก็เหมือนอ่อยหนูแหละนะ
อ๋อ
เติมออนไลน์แล้วทิ้งสลิปไว้หนูก็มีเบอร์ไง
อ๋อ
แหมทิ้งสลิปเขาอาจจะทิ้งขยะ
ก็เธอ
เออ
ก็ได้เออ
งั้นต่อไปกูไม่กล้าทิ้งสลิปไว้แล้วล่ะที่เซเว่น
<laughs> อันนี้พี่นี่
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องหาว่ากูอ่อย
นี่พี่ใช้เติมเงินอยู่แล้วครับผมสรุปเออ
เออ
ก็ตอนแรกมันจะมาซื้อของอย่างเดียวคือแบบเราแซวไปปุ๊บเติมเงินทันทีเลยไม่รู้เหมือนจะให้เบอร์เราทางไหน
แล้วเขาก็ทิ้งสลิปแล้วไง
แล้วไงเราโทรไป
โทรเลย
เอ้าอีนี่นี่
แล้วบอกว่าอะไรหนูเด็กเซเว่นนะคะ
พอโทรไปก็แบบไม่ได้คุยอะไรมากต่อไปเขาก็โทรมาหาหนูอย่างเดียวละ
เออ อ๋อนานไหมนานไหมกว่าจะคบกัน
อ๋อเขาได้เบอร์แล้ว
ไม่นานก็ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์คือได้กันแล้วก็คบกันเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้ มันจะพาหนูเข้าโรงแรมเว้ยตอนแรกก็แบบหนูกดตอนนั้นเล่นบีบีกดบีบีปุ๊บ
เออเออ
อ่า
มันหนูถามมันว่าจะไปพาไปไหนเนี่ยพาไปหาที่เล่นบีบีให้หนูบอกมึงจอดเลยอะไรเงี้ยไม่
เออ
พอไปอีกที่หนึ่งไปบางแสนนั่นแหละหนูถึงให้มัน
อ๋อ
อ๋อ ต้องพาไปต่างจังหวัด
ให้สมเกียรติ
ใช่
ป่ะ
หน่อยสมเกียรติ สมเกียรติซีมิกหน่อย
เอ
อืม
อไม่ใช่แบบอะไรอยู่แถวรังสิตคลองสามคลองสี่ ไม่ได้ต้องไปบางแสน
อ๋อ
ต้องไปบางแสนต้องไปทะเลอย่างเงี้ยอารมณ์ม
ค่อยบิว
เอ
า
ได้หน่อย
อ
บางแสนกระทิงแดงขวดหนึ่ง อยู่หมัดอยู่หมัด
เออสมมุติสมมุติสมมุติว่า
อยู่หมัด ยาแก้ไออีกขวด
คบคบกันสองอาทิตย์แล้วพี่พาไปโดนใจนะพาไปเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวคิดไม่โดนใจอีกพาไปเที่ยวทะเลโอกาสได้เลยจริงสูงจริงใช่ไหม
โหพี่มันต้องดูอารมณ์นะวันนั้นด้วยว่า
เหรอ
ไม่หรอกถ้าผู้หญิงยอมไปต่างจังหวัดด้วยอ่ะ
อยู่ที่พี่
ด้วยอ่ะ
แหมมันก็เหมือนให้แล้วแหละ
มันมัน เออเพราะว่ามันค้างคืนไง
โห
อ๋อแต่ถ้าในกรุงเทพไม่เอาใช่ไหม
มึงจะมาแยกห้องนอนหรือไง
ในกรุงเทพได้ไหมโรงแรมในกรุงเทพได้ไหม
มันก็ไม่มีอารมณ์อีกเนาะพี่มันก็เหมือนแบบผู้หญิงทั่วๆไปเอ้ยกูไม่พิเศษเลยมึงก็พากูเข้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ มันไม่มี feel หลอกล่อ
อ๋อ
ไปต่างจังหวัดเนี่ยมันยังมี feel ไปกินอาหารทะเลก่อนมีอะไรให้ทำก่อน
อื ม
ก่อนจะเข้าเรื่องนั้น
แสดงว่าพี่บ่อยเนี่ย
ครับ
โอ้โธ่
แบบเนี้ย
โด
จะซื้อเรืออยู่แล้ว
เรือเรือหาปลานะกับเรือไดหมึก
เออ เรือไดหมึกเรือไดหมึก
ผมพาขึ้นไดหมึก
เออ
โอ้อะคนนี้คนนี้ผ่านไหม
คบนานคบนานเท่าไหร่
ก็นานอยู่พี่สองสามปี
อ๋อเลิกกันทำไม
อ๋อเออ
โอ้
เบื่ออีกอะ
เราเบื่อมัน แล้วบอก
มันจัดเท่าคนแรกไหมอยากรู้ว่ามันจัดเท่าคนแรกไหม
มากกว่า
สามร้อยหกสิบห้าวัน จัดสามร้อยหกสิบเจ็ดวันเนี้ยเหรอ
สามร้อยหกสิบห้าคูณสองอย่างเงี้ยเหรอ คือเบิ้ลอย่างเงี้ยเหรอ
วันละสองเนี่ยเหรอ
มันมากกว่าสองอีกอะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
มัน
เด็กคนนั้นอ่ะผู้ชายอ่ะ
ยี่สิบสี่
อ๋อเป็นรุ่นน้องเรา
ใช่
จัดเรามากกว่าสองครั้งต่อวัน
ใช่ ครั้งหนึ่งมันเอาหนูแบบว่ามันเสร็จได้สองสามครั้งเลย
โอ้โห
หมายถึงว่าจังหวะต่อเนื่องเลยเหรอ
ต่อเนื่องมันเสร็จได้อะ
ตั้ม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 ตุ๊บตั้ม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 ตุ๊บตั้มตั้มตั้มตุ๊บอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้โห ทุกวันนี้ต้องไปยันฮีแล้ว
จนหนูแบบ
เฮ้ยอุ้ยต้องไปยันฮีก่อน
หมาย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 ถึงผู้ชาย
เราอะเออ ไม่ต้องยันแล้วตอนนี้ต้องต้องเย็บฮีเลย
ของหนูก็แบบ
โอ้
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เออ
ผมว่าคนแรกตัดทิ้งอ่ะคนที่สองเนี่ยเข้าข่ายพรีเซนเตอร์ pop-up แล้ว
เออวันละสาม วันละสามน้ำโอ้โห
ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ
สุด้ตีนแล้วเลิกกันเพราะเราเบื่อแล้วบอกเลิกกันยังไง
หายเงียบไปเลย
หนูหายเงียบไปเลย
ใช่
คบมาสองสามปีเบื่อปุ๊บก็ไปเลยเงี้ยหรอ
หนูหายเงียบไปเฉยๆ
ไม่มีทะเลาะก่อน
เบอร์ก็เปลี่ยนไม่มี เบอร์ก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
เหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อเหรอ
หลงทาง
จนรู้อีกทีมันก็ มีใหม่ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อเราก็ไม่เสียใจว่ามีใหม่ไปแล้ว
อืม
มันก็ไปตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มกับคนอื่นต่อ
โอ้โห ไม่ไม่ได้แบบว่าแฟนไปมีผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
เบื่อก็เลิก มีเบื่อน้อยที่สุดกี่วันเนี่ย
เบื่อน้อย
แบบคบกันกี่อาทิตย์อะน้อยที่สุดอะคบกันแบบ
เออมีไหม
เร็วที่สุดอะมีไหม
คบแป๊บเดียวเลิกเลยมีไหม
ห้าหกเดือน
อ๋อนี่คือเร็วที่สุดแล้ว
เพราะอะไรถึงเลิก
มันมีหลายคนเงี้ย
ยังอ๋อหมายถึงเขามีผู้หญิงหลายคน
ใช่
เรารู้ได้ไงว่าเขามีผู้หญิงหลายคน
พี่น้ำพี่ไม่สังเกตน้ำเหรอ เวลามันใช่
เช็คน้ำเหรอ
ทำไมบางทีบางที
เขาอาจจะช่วยตัวเองก็ได้
เอ อ
หกคนบ้าอะไรจะช่วยตัวเองแบบอื้อหือแล้วคือเหมือนจับได้ด้วยว่า มึงไปเอากับใครเงี้ยมีคนเคยบอกเงี้ย แล้วออกมาจากโรงแรม
เอาเหรอ
อืม
เฮ้ยเพื่อนยืมรถไปเปล่า
เออ
ตัวมันเอง
หนูเห็นกับตาไหม
เออมันไม่ได้ขี่มอไซค์นะ
คือเห็นเห็นเองไง
เหรอเห็นเลย
ใช่
รถมันฟิล์มใส
กลับกลับมาเรื่องเช็คน้ำดีกว่า
เออเออ
ยังไงยังไง
ถ้าน้ำขุ่นๆน่ะมันจะ อะไร
<laughs> นี่
ทำไมอ่ะ
นี่เขา professional ไงเพราะว่าเขาอยู่กับเรื่องพวกนี้ทุกวัน
เออ
เขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการน้ำเนี่ยทุกวัน
แล้วคนที่ทุกวันอ่ะมันจะขุ่นในทุกวันเหรอ
เออถ้ามันทุกวันมันก็ต้องมันก็หมดเลย
แหมสองสามวันมันก็ต้องขุ่นหน่อยแหละ
ไม่แต่หนูบอกว่าทุกวันน่ะ
ไม่ใช่แต่มันทุกวันน่ะ
มันทุกวันน่ะ
มันก็ต้องมันก็ใสใช่ไหมใสมันก็รู้ไงว่ามันมึงเอากับกูแต่พอมึงหายไปสองสามวันเงี้ยมึงจะมาขุ่นไม่มึงจะ
เออ
ไม่ใช่นี่หมายถึงว่าไอ้ตัวทุกวันน่ะสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบวันน่ะ
มาใสอย่างเงี้ย
เออที่หนู
บางทีมันก็ห่างกับหนูบ้างอะไรอย่างงี
อ๋อมีบางวันที่ไม่เจ
อ๋
้เงี้ย
อ แล้ว
มันไม่
อ
เขาช่วยตัวเองไม่ได้เหรอ
ได้แบบ โหยระดับมัน
ก็มันได้ทุกวันไง
ไม่น่าจะไปช่วยตัวเองนะ
อะไรอย่างสมมุติว่าคบเรา เรารู้ว่าแฟนช่วยตัวเองอ่ะเราโกรธไหม
โกรธ
เหรอ
อ้าว
ทำไม
<laughs>
ทำไมต้องโกรธด้วย
เสียดายของวะพี่กูก็มีมึงไปอะไรเนี่ย
เอาเหรอบางทีเขาอยาก
อ๋อเหรอเก็บเก็บเก็บใส่แก้วได้ไหมล่ะเก็บใส่แก้วใส่ของเก็บใส่แก้ว
บางทีเขาอยากจะแบบส่วนตัวไงส่วนตัว
เออ
รำลึก feel เก่าๆเออ
อยู่ในห้องน้ำอาบน้ำสบู่ลื่นเงี้ย
พี่เคยเหรอ
ใส่มือ
เคย สบายสบายเลย อะไรวะ เออมันต้องเคยสิ
เออ มีบ้าง
ผู้ชายอะเคยทุกคน เนี่ยถามแน่เนี่ยที่นั่งหน้าสลอนอยู่เนี่ย
เออ
ประจำด้วย
พี่เคยเหรอ
เอา
เคยสิ
แทงตูดตัวเองมั้ง ว่าว่าปักปักมั้ง
เคย
เออ
ผู้ชายอ่ะ
ไอ้นี่นี่
ผู้ชาย จริงๆเนี่ยมันมี research มาเลยว่าผู้ชายอ่ะ ชอบช่วยตัวเองพอๆกับมีเซ็ก
แล้วมันจะไม่มีอารมณ์ได้ไงตึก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 แล้วก็
มีเด้
โล่ง
เออ
มัน
ไม่มีมันก็ไม่ตึกตึกตึกดิ
มันมันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กไงในในช่วงเวลาที่เขายังเด็กเขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กไง
เออ
ตอนที่ไม่มีแฟนน่ะ
มันช่วยทำให้ดีอึดขึ้นด้วยนะ
เออ
พี่มันก่อนที่จะไปช่วยตัวเองมันจะต้องแบบมีอารมณ์ก่อนปะมีอารมณ์แล้วพี่ก็ต้องถึงไปสาวของพี่จนแบบ
เอาก็แกติดไฟแดงอ่ะจะให้พี่ผ่าไฟแดงนี่ไงเรา
ไม่มันมีหนังโป๊ไงก็เปิดหนังโป๊ไง
เออ จังหวะวันที่แกอาจจะมีประจำเดือนเงี้ย ให้เราผ่าไฟแดงเหรอ
เออ
แหมบางทีก็มัน save อารมณ์ก็ได้พี่ต้องเกิดอารมณ์ก่อนปะ
ข่มใจเอาไว้
เอาไว้คิดถึงหน้าพ่อแม่
คิดถึงหน้าพ่อแม่อย่างนี้เหรอ
ป้าป้า ก็คือ
เออ
ระหว่างจะหยิบหนังโป๊ หรือโทรหาป้าป้าดี หนังโป๊โทรหาป้าเอี่ย ไม่มั้งแปลว่านี่มันไม่เข้าใจหนุ่มๆเท่าไหร่
เออ ก็มันได้ทุกวันเนี่ยคนนั้นเนี่ย
เออ
มันก็เลยแบบไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยต้องช่วยตัวเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet ครับ
ก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีอะค่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะต้องคบกันก่อน
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อะ
ไม่นะ
อืมมันไม่มี feeling อะ สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ